ครับเรามาเจอกันครั้งแรกนะครับมาวันนี้ก็ขออนุญาตจัดรายการแทนพี่ม่อนนะครับ
อ๋อครับโอ้โหหน้า
ครับ
ก็ว่าพี่ม่อนหน้าหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับครับครับ
เชิญเลยครับพี่
ครับก็ ภาพตลาดนะครับผมว่าเช้านี้ก็ถือว่าขึ้นมาบวกมาค่อนข้างแรงนะครับผมว่าส่วนหนึ่งก็ได้ เป็นไปตาม sentiment หนุนจากในมุมของตัวพวกฝั่งตลาดฝั่งเอเชียเหนือเนี่ยนะครับเราเห็นช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย บวกกันเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเท่าที่ผมเช็คเนี่ยนะครับล่าสุดอย่าง ตัวฮั่งเส็งเนี่ยนะครับบวกประมาณสัก 3% นะครับหุ้นจีน ก็ตัว เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับก็บวกประมาณสัก 1.3% นะครับก็จริงๆถ้ามอง factor นะครับที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับเมื่อครู่ก็ลองไล่หาข่าวก็ยังไม่ได้เห็น ข่าวอะไรที่มัน support นะครับ ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นภาพก็คือมองว่ามันเป็นการ rebound จากที่ช่วงวันก่อนเนี่ยมันปรับมาลงมาค่อนข้างแรงนะครับซึ่งถ้ามัน มาจากประเด็นนี้จริงๆเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าภาพของตลาดเนี่ยนะครับวันนี้ที่ดีดขึ้นมาเนี่ยนะครับจริงๆมองว่าอาจจะยังไปขึ้นไปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากนักนะครับในส่วนของตัวบ้านเรานะครับเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็คือมันยังมีประเด็นในส่วนของตัวเฟดนะครับที่คงจะต้องมาติดตามกันนะครับซึ่งเราจะรู้ผลในช่วง เช้าวันพฤหัสนะครับซึ่งตรงส่วนนี้มันอาจจะทำให้ ภาพเนี่ยนะครับพอขึ้นไปถึงระดับนึงเนี่ยมันก็อาจจะเห็นแรง take profit สั้นๆออกมาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้ามองในแง่ของตัว factor โดยรวมเนี่ยก็คือที่ในช่วงเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆถ้าเรามองในตัวเลขเศรษฐกิจนะครับทั้งฝั่งของ ตัวยุโรปเองนะครับ GDP ออกมาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ GDP ไตรมาส 3เนี่ยออกมาก็ขยายตัวแค่ 0.2% Q on Q เองนะครับถือว่าชะลอจากไตรมาส 2นะครับไตรมาส 2เนี่ยเขาโต 0.6% Q on Q นะครับก็จะเห็นว่าโมเมนตัมในการโตเนี่ยมันช้าลงนะครับแล้วก็เงินเฟ้อยุโรปเนี่ยนะครับมันก็เร่งตัวขึ้นมานะครับเงินเฟ้อยุโรปเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็ขยายตัวไปถึง 11% year on year เลยนะครับเพราะนั้นสะท้อนว่าภาพในระยะถัดไปเนี่ยของยุโรปเนี่ยก็ความเสี่ยงที่จะ recession เนี่ยมันค่อนข้างสูงเพราะอะไรเราเห็นโมเมนตัมเศรษฐกิจมันโตในอัตราที่ชะลอแต่ว่าเงินเฟ้อมันเร่งนะครับเพราะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงที่สูงขึ้นแล้วก็จีนเองจริงๆเมื่อวานแล้วก็เช้านี้เนี่ยรายงาน PMI ภาคการผลิตออกมานะครับก็ ออกมาเนี่ยนะครับระดับประมาณสัก49นะครับบวกลบแถวๆนั้นซึ่งต่ำกว่า50ก็ถือว่าเป็นภาพที่ชะลอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าภาพโทนโดยรวมก็ยังไม่ได้เห็นปัจจัยหนุนเท่าไหร่นะครับจะมียกเว้นอะไรนะครับที่เห็นเป็นปัจจัยบวกก็คือ flow นะครับเราเห็น flow ต่างชาติเนี่ยที่ยังซื้อสุทธิในบ้านเราเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยซื้อสุทธิไปประมาณสักตัวเลขกลมๆก็ 4.2 พันล้านนะครับมากที่สุดในรอบ5เดือนเลยนะครับแล้วก็การ long future ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานยังเป็น net long เนี่ย 1,700 กว่าสัญญานะครับทำให้ถ้าเราลองไปรวบรวมข้อมูลย้อนหลังไปตั้งแต่18ตุลาเนี่ยก็ net long ไป 1.58 แสนสัญญาละนะเพราะฉะนั้นผมว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือที่เป็นสัญญาณบวกชัดๆเนี่ยก็คือในมุมของตัวทิศทาง flow นะครับที่มันยังเข้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพโดยรวมก็มองว่าคือในระยะสั้นเนี่ยขึ้นมันอาจจะมีบล็อกนะเพราะว่ามันยังมีประเด็นเรื่องเฟดต่ออยู่แต่ว่าลงเรามองว่าคงลงไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็โทนตลาดยังน่าจะอยู่ในโหมดของคู่ ของ sideway ถึง sideway up นะครับในช่วงที่เหลือของปีนะฮะนี่เป็นภาพในมุมของตัวเราในมุมของตัวฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสครับ
โอเคครับผมก็สภาพโดยรวมของตลาดนะก็ตอนนี้ก็วิ่งในกรอบแคบๆนะครับก็เป็น sideway up กันไปก่อนนะฮะแล้วตอนนี้ก็ต่างชาติก็มี flow ไหลกันเข้ามามากขึ้นนะครับผม
ครับ
มีอะไรไหมครับพี่ป๊อปครับ
ก็ประมาณนี้นะครับในภาพตลาดโดยรวมนะครับแล้วก็ถ้ามองในมุมของตัว กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยนะครับคือถ้าเรามองในช่วงที่เหลือของปีแล้วกันนะครับพอดี ในส่วนของตัววันนี้เรามีออก Paper Invest Plus นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนออกมาพอดีนะครับก็จริงๆในมุมของตัวกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยนะครับเรามองว่าภาพของตัวเศรษฐกิจภายนอกเนี่ยนะครับมันยังเป็นภาพยังมีความเสี่ยงที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับความไม่แน่นอนเยอะนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยนะครับเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยมองแล้วการฟื้นตัวเนี่ยมันยังมีต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวภาคท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ในส่วนตัว consumption ปลายปีที่เชื่อว่าเดี๋ยวทางภาครัฐเนี่ยน่าจะพยายามหามาตรการเยียวยาหรือว่ากระตุ้นออกมานะครับซึ่งตรงส่วนนี้มันน่าจะทำให้หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับพวก domestic consumption เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นภาพที่สามารถที่จะ outperform ได้นะครับซึ่งถ้าในมุมที่เราแนะนำหุ้นเนี่ยนะครับถามว่า domestic consumption มีอะไรบ้างนะครับก็อันดับแรกก็จะเป็นพวกอย่างค้าปลีก นะครับอย่างค้าปลีกเนี่ยเรามองว่าหลายๆตัวก็น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง CRC นะครับ โฮมโปรนะครับก็น่าสนใจนะครับหุ้นในกลุ่มพวกอาหารเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างพวก CBG นะครับพวกอาหารเครื่องดื่มเนี่ยนะครับที่เรามองว่าภาพของตัวกำไรไตรมาส 4 ก็น่าจะเป็นภาพฟื้นได้นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มสถาบันการเงิน นะครับอันนี้ก็แน่นอนว่ามันจะเป็นภาพของการฟื้นในส่วนฟื้นไปตามทิศทางเศรษฐกิจก็ตรงส่วนนี้เราก็จะชอบหุ้นอย่าง BBL นะครับเป็นต้นนะครับ
โอเคก็หลักๆตอนนี้ก็เน้นหุ้นในกลุ่มของตัว domestic consumption ไปด้วยนะครับก็มีค้าปลีกนะฮะก็มีกลุ่มอาหารนะครับแล้วก็กลุ่มต่างๆที่พูดกันไปนะครับมีอะไรไหมครับพี่ป๊อปครับ
ครับประมาณนี้ครับ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ป๊อปในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่ป๊อปกาวเนี่ยวันนี้จัดในวันแรกครับ
ครับ <laughs> ได้เลยครับสวัสดีครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวโอกาสเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพี่ป๊อปชาญชัยนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชนนะครับก็ไม่ให้ข้อมูลนะครับผมก็มองว่าตลาดโลกในช่วงเช้านี้นะฮะก็มีการปรับตัวขึ้นมาที่ดีขึ้นนะครับผมสำหรับตลาดต่างๆนะครับแล้วก็ต่างชาติเองเนี่ยก็มีในเรื่องของตัว inflow เข้ามาที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ว่าทางเอเชียพลัสเนี่ยก็มีการ ออกกลยุทธ์ออกมานะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับช่วง ที่เหลือนะครับของในช่วงปีนั่นเองนะครับผมหลักๆนี่ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของพวก domestic consumption นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มอาหารต่างๆนะครับผมก็มีการปรับตัวดูดีขึ้นมานะครับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับผมก่อนที่จะพบกันกับพี่ท่านถัดไปนะครับสวัสดีนะครับคุณอ